สวัสดีครับ วันนี้ เป็น วันดีของเรา คือตอนนี้บอกเลยว่าแบบ ตื่นเต้นมาก ก็ว่าสัญญากับทุกคนไว้แล้วว่าจะอัพซีซีครับ <laughs> แล้ววันนี้ก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวพี่สั่งสดๆเลยรถอะ ฮัลโหล ร้านขายบิ๊กไบค์ใช่ไหมครับ ผมสั่งบิ๊กไบค์คันหนึ่งครับ โอเคครับโอเคครับ จะมาส่งเลยใช่ไหมครับ โอ้โหเร็วมากเลยครับบริการโคตรดีเลยครับโอเคครับเดี๋ยวผมรอหน้าบ้านนะครับโอเคโอเคโอเค บริการดีเกินนะครับ <laughs> โอ้ก็ใครที่ติดตามพี่อยู่นะครับ ก็คลิปที่พี่ลงไปคราวนั้นก็2 เดือนได้3 เดือนได้ก็ พี่เคยบอกว่าจะอัพซีซีนะครับ ก็วันนี้ก็มาถึงแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรา รอรถมาก่อนตอนนี้ ก็เดี๋ยวก็มาแล้วแหละเพราะว่าแบบสั่งปุ๊บมาปั๊บอะไวเกิน <laughs> โอเคเราตัดไปที่ฉากรถมาเลยแล้วกัน
2,000 years later.
เชดโดรถมาแล้วครับ
มันมุมมืด
เฮีย เอาว่าวะ
I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, getting faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard.
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จากตีฮันเดอร์ไบใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม อันนี้คือเอกสารนะแล้วก็พี่ตีมีของแถมให้เล็กๆน้อยๆนะครับ
แถมอะไรบ้างครับเนี่ย
พวกน้ำยาทำความสะอาดต่างๆแล้วก็ผ้าคลุมรถนะครับ
เย็นลดลงลดลง เจ้าของใช่ไหมเนี่ย เราก็แกะเชือก พี่บอกสัญญากับ FC ไปแล้วบอกว่าไอ้ตั้งนานแล้วแหละ2-3 เดือนแล้วบอกว่าจะออกรถใหม่คันนึงแบบให้ FC ดูไงทำตามสัญญาไงผมทำแล้ว ก็อันนี้ก็จะเป็น น้ำยา ทำความสะอาดรถนะ แล้วก็หมวก ในคนสงสัยว่าซื้อมาจากร้านไหนนะครับผมซื้อมาจาก Thunderbike หมวก Thunderbike ใส่ไปสปอนเซอร์ <laughs> อันนี้อะไรเย้มีเสื้อ Thunderbike ด้วย แกะใส่เลยไหมเนี่ย
นี่ใจเย็น นี่เสื้อคลุม เฮ้ยที่คลุมรถ
อ๋อนี่คุมรถ
อืม
ตกใจนึกว่าของแถม <laughs> นึกว่าของแถมไม่ใช่ของตากล้องนี่หว่า เช็ดโด มาดูเรียนใหม่ดูเรียนใหม่ ฟิง เชโด เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวตอนหลังแล้วกันเดี๋ยววันนี้ก็รับรถไปก่อนเดี๋ยวค่อยมารีวิว ก็คันนี้ก็อยู่ที่ 4,000 โลนะ4,000 โลต้นๆเรามาดูของแต่งคร่าวๆกันก่อนดีกว่า แล้วค่อยมารีวิวแบบรีวิวจัดเต็มนะแน่นอนว่า ก็ต้องมีท่ออยู่แล้วนะครับเพราะว่าพี่สั่งมาเอง ชิวจะเป็นสโมก
ได้ ครับ
หน้าอย่างหลอน
ครับได้ครับ
ไม่ชัด
ล้มแปะในชิบหายนะ
หรือเปล่า
ค่อยๆเขียน
อย่า <coughs> อย่าใกล้หมาเกินไปแต่กล้องเข้าไม่ได้
All fucking night.
ก็มันมีน้องๆหลายคนถามว่าทำไม รถพี่กับรถแบบ ทำไมเสียงท่อไม่เหมือนกันนะจะมีคนน้องๆถามอ่ะบางคนก็อาจจะรู้แล้วแต่บางคนยังไม่รู้ไง แล้วมันเอาจริงแบบพี่ขับ R15 ไปอ่ะมันมีน้องๆถามว่าพี่ขับบิ๊กไบค์มาเหรอ <laughs> จริงมันไม่ใช่บิ๊กไบค์นะมันเป็นมินิไบค์แต่เนี้ยอันนี้บิ๊กไบค์เต็มตัวละ ดูเราฟังเสียงเครื่องก่อน นี่อันนี้ R15 นี่ R15 ว้าว ไอ้สัตว์
เดี๋ยวซ่อมเพื่อนมา
ฟัง650หน่อยฟัง650หน่อย เฮ้ยตกใจนะอย่าตกใจนะ
<laughs> เตรียมถ่ายไว้ คนพี่
โคตรเฟี้ยวเพื่อนพี่ โอ้ยไม่ต้องใส่อะพ่อยาแก้วอะ เป็นอย่างนี้แหละบิ๊กไบค์อะอะไรจะซูมอะไรกูเนี่ย
มาละกลับมา
ไอ้มาแล้ว มาดูเฉย
All fucking night.
ไปไหนครับเนี่ย
ชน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 
ไปจอดตั้งมาหน่อยตั้งมาหน่อย
ไม่ธรรมดาวะเฮ้ยไม่ธรรมดาวะ เฮ้ย
อันนี้มันเป็นจักรยานหุ้มไฟเบอร์มันเป็นจักรยานหุ้มไฟเบอร์
โค้งมันอยู่ข้างใน
โครงมันอยู่ข้างในเป็นจักรยานหุ้มไฟเบอร์นะ ฮะ
อยากจะรู้ไง เฮ้ยจะไป650วะ
บ้าอันนี้แบบเช่ามาวันเดียวแต่พรุ่งนี้ก็คืนแล้ว
ไม่ใช่
ตลกตลก
จะเปลี่ยนท่อไหม
เปลี่ยนท่ออะไรมาดูเองมาดูใหม่
มีท่อมีให้แล้ว
จะเปลี่ยนไหม
ฮะ
จะเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนทำไมนี่สวยแล้ว
นั่นนะ
เดี๋ยวมันขาดเอา ท่อเปลี่ยนทำไมนี่มันเอ็นสเปคเลยนะรู้ไหมท่อเป็นอะไรเนี่ย ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันนั่นแหละไม่4,000 โลคันนี้
กี่วันเองเหรอ
เออ4,000 โล โอ้จะเซอร์ไพรส์หน่อยนี่มาไหมเนี่ย ตอนแรกว่าจะออกจักรยานด้วยดิ
เห็นแล้วโลภเห็นแล้วโลภ ต้องเอามั่งแล้วต้องเอามั่งแล้ว
เอาแล้ว
ต้องเอามั่งแล้ว
เดี๋ยวเพื่อนพี่ก็จะออก S1000 นะครับ
เฮ้ย650พอ
S1000 ไปเลย
แต่น่าจะเป็นตัวเก่า
ไม่รู้ว่า CB 650มันเป็นโช้ค upside down ไหมใช่ไหม ใช่เหรอ650ตัวเก่าอ่ะ
ตัวเก่าใช่
ตัวเก่า
เขาบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวเก่าไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ตัวเก่าเป็นธรรมดา
ปกติ
ปกติ
แต่นี้มันเป็น
ตัวใหม่ จะเป็น upside down
upside down ฮะ
ปลอดภัยดีกว่าไหม
ปลอดภัยเราไม่ขี่เร็วอยู่แล้วฮะ
ท่อปลอดเอาชัวร์ๆนะ
ท่อไม่น่าปลอดภัย
เอาชัวร์ๆนะถ้าไปสระน้ำอ่ะ
ชัวร์เรา อะไรใช่สนาม
ไปสระน้ำมาชัวร์ๆนะ
ชัวร์
เสียท่อไม่เอาแล้วเว้ย
บ้าไอ้เสีย เดี๋ยวดังนั้นมันบิ๊กไบค์เขาไม่ยึดพ่อไม่ใช่หรอ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ ไม่เหลือ
<laughs> เดือดโดน่าจะแบบจัดฉากแบบ
เฮ้ย
เขาไม่ยึดหรอก
เอา
รอตากล้องเร็วๆนะจ๊ะก็ไม่ออก250นะครับเอาฟัดกับ650กับพี่ครับ
มันสีแดงอะเออสี
สีแดงเราต้องเอาแบบ ตามพี่อ่ะสีแดงอ่ะแดงตามพี่อ่ะ ว่าดูเด็ดแล้ว R15 กับ CB 650คันแม่งพอๆกันเลย
ใช่
ไอ้คันแม่งพอๆกันเลยดิ
แต่ว่า แต่น้ำหนัก น้ำหนัก
คันนี้มันจะใหญ่ช่วงหน้าเว้ย
ใช่
มีอะไรมากก็ นี่เป็นกุญแจชิปอะนะเปิดปุ๊บ แล้วรอแป๊บหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็ ค่อยกดปุ๊บ รันนะแล้วก็กดสตาร์ท แบบอันนี้เป็น traction นะครับ อันนี้เป็น traction บางทีมันผมไม่รู้ว่ารุ่นนี้มันตัด traction ได้ไหม นี่เนี่ยผมไม่รู้ว่าไอ้ปุ่มเนี้ยมันอาจจะ เอา traction ออกได้แต่ว่ามีไว้ก็ดี
มัน traction คืออะไรผมไม่รู้เลย
traction คือเวลาเราเปิด เจอทรายอย่างเงี้ยเราปิดปุ๊บล้อมันฟรี
อ๋อ
เสียการทรงตัว traction จะตัดกำลังไม่ให้ล้อมันฟรีนั่นเอง เข้าใจไหมไม่เหมือนแบบว่าเราบิดเร็วๆเนี่ยทรายเงี้ยบิดเร็วๆล้อมันฟรีแน่นอน มันก็อาจจะล้มได้
อืม อ๋อ
แต่ traction มี traction จะตัดกำลังคือไม่มันไม่ให้มันล้อหมุนฟรีมันตึ๊ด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 อย่างเงี้ยมันตึ๊ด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 แล้วก็ไม่ฟรีไม่ฟรีรถก็ไม่เสียอาการใช่ครับ
อืม อ๋อครับ
มีไว้ก็ดีมันรุ่นใหม่ๆมันจะมีแต่รุ่นแรกๆอะไม่มีแล้ว traction
อันนี้มีระบบอะไรมั่งรู้เปล่า
control ก็ไม่ ผมเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวแป๊บนึงก็ไม่มีอะไรครับมี ABS นะ
อ๋อ
แล้วก็ traction อ่ะที่เพิ่มเข้ามานะ
อ๋อครับ
traction เนี่ยแล้วก็ อันนี้มันไม่มีโหมดเหมือนพวก รถสปอร์ต1,000 ซีซีที่มันมีพวก
อ๋อที่ไม่มีทัวร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ touring unban อะไรอย่างเงี้ยครับ racing อะไรเงี้ยอันนี้มันไม่มีแต่ว่ามี traction ก็โอเคทั่วไปก็มีแค่นี้ไม่มีอะไร
โอเค
ไม่
ไม่มี
ไม่มี
ก็เดี๋ยวคันนี้ก็จะ ขายเพราะว่าตัว <laughs> อะไร ขาย 2,000 อีกแล้วโอ้นี้ FC เขาก็รอเต็มดิ โอเคคันนี้เราก็จะขายนะครับถ้าใครสนใจก็ติดตามเดี๋ยวพี่ก็จะ ไปถ่ายคลิปรีวิวของแต่งนู่นนี่นั่นแหละแล้วก็จะเปิดราคาขายพร้อมกันเลย ก็ ถ้าเป็น FC เดี๋ยวพี่ก็จะลดให้นะครับ <laughs> โอเคเพราะว่าพี่แบบ ขับคันเดียวไงเพราะพี่ไม่ได้ขับหลายคันอ่ะก็ต้องจากกันไปคันนี้จบตำนาน R15 <laughs> ของไปไบเกอร์ ไปเราออกไปแซดกันหน่อย
เดี๋ยวตากล้องตามไม่ได้
โอเคเราเจอกันตอนเย็นใหม่แล้วกัน
2,000 years later.
เดี๋ยวตอนนี้เราก็ออกมาขี่รถเล่นข้างนอกนะเพราะบรรยากาศก็โคตรร้อนเลย แล้วคันนี้ <laughs> แม่งร้อนมากเลยอะขาแทบไหม้เลย พี่ก็ว่าพี่ไม่ได้ขี่เร็วนะครับ <laughs> มันเกี่ยวไหมวะไม่น่าเกี่ยว โอเคทำไมถามว่าทำไมพี่ถึงไปซื้อพวก R6 กับ ZX6R มันน่าจะดีกว่าไหมมีเดี๋ยวจะมีคนถามเนี้ย แต่พี่บอกตรงๆว่าที่พี่เลือกซื้อ Honda นะ CBO 10 CBR 650 นะก็แบบว่าก็คันนี้นะครับพี่ ดีลราคามันอยู่ที่ 270,000 นะครับตอนแรกมันอยู่ที่ 279,000 ก็เลยต่อแบบ <laughs> ต่อหน่อย เอา 9,000 ออกไป เกะกะเอาถ้วนดีกว่า 270,000 ถ้วนดีกว่า ถามว่าคุ้มไหมคันนี้เอ้ยบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะได้ทั้งกันล้ม แล้วก็ชิวท่อแล้วก็กันล้มหน้าด้วยแล้วก็อุดกระจกอะไรกันรอยอีกโอ้ยเยอะแยะคือแบบคุ้มมากก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวอีกทีนึงเพราะว่ารีวิวนาน ที่แบบจะไล่แบบทุกจุดเลยโอเคไหมถามว่าทำไมพี่ไม่ซื้อ ZX6R กับ R6 อย่างที่พี่บอกไว้นะครับว่า ZX6R มันอยู่มือ2มันอยู่ที่ 340,000 แล้วก็ R6 มันอยู่ที่ 390,000 ใช่ป่าวะ R6 มันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 200,000 ไอพี่ 300,000 300,000 ดิ 390,000 มันจะแพงกว่า 100,000 อ่ะพี่ก็เลยเอา 650ดีกว่าเรื่องว่าราคามันโอเคอ่ะมันเหมาะสมกับเราแล้ว 650 มันเป็นคันที่ ด้วยมัน ที่มันเปลี่ยนมาใหม่ก็คือแบบน้ำหนักมันลดลงแล้วก็ขี่แบบง่ายขึ้นเพราะว่าแฮนด์มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ sport touring ใช่ไหมคล้ายๆ sport touring อ่ะคือมันจะขี่ง่ายขึ้น เราก็แบบโอเคเอ้ยมันน่าสนใจมากกว่านะ แต่มันก็แล้วแต่คนนะ เดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบนะทุกคนก็วันนี้ก็รีวิวต้นๆแล้วก็รับรถปกติแล้วก็รอชมคลิป R15 ขายนะโอเคเจอกันไป part ใหม่ไป part หน้าดิไป